คลิปนี้จะมาสอนว่าอ่านตัวเลขให้ถูกต้องเนี่ยต้องอ่านยังไง คลิปนี้เนี่ยจะเน้นให้เธอเนี่ย engage เข้ามาด้วยการแบบตอบเยอะๆนะคะ คุณครูจะมี choice ให้ A B C D ค่ะ เตือนก่อนนะวันนี้เนี่ยจะมีตัวเลขหลายแบบมากนะคะ เริ่มจากอย่างแรกแล้วกันคือ การออกเสียงเวลาค่ะคำถามนะคะคำว่า 2 ทุ่มเนี่ยภาษาอังกฤษนะฮะใช้ choice ไหนนะคะ ลองดูซิว่า 2 ทุ่มเนี่ยมันคือเลขไหนกันแน่ค่ะ ระหว่าง 8 p.m. 8 a.m. หรือว่า 20 p.m. นะคะคิดว่าตอบอะไรดีคะ แน่นอนค่ะ คนจะออกเสียงว่าเลข 2 นะคะ เราจะคิดถึงเลข 2 แต่ว่าจริงๆ เนี่ยฝรั่งเขายึดกันที่ของตัวเข็มนาฬิกาว่าชี้ไปเลขไหนค่ะ 2 ทุ่มคือเลข 8 แสดงว่ามันต้องมีเลข 8 มาเกี่ยวข้องค่ะ ข้อ C ตัดทิ้งเลยนะคะ เหลือ A กับ B ค่ะ 8 p.m. หรือ AM ดีครับ หลักง่ายๆเลยจำอย่างนี้นะครับ ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงกลางคืนเนี่ยใช้ PM ทั้งหมดค่ะ ส่วนช่วงเช้านะเช้าตรู่ค่ะเที่ยงคืนจนถึงเที่ยงวันเนี่ยเราใช้คำว่า AM นั่นเองค่ะ แสดงว่า2ทุ่มคือช่วงบ่ายค่ะ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเนี่ยใช้ PM นั่นเองค่ะคำตอบคือ 8 PM นั่นเอง เป็นไงคะข้อแรกถูกต้องกันทุกคนใช่ไหม ข้อต่อไปจะยากขึ้นค่ะ ทดสอบต่อนะคะคำว่าเที่ยงคืน เที่ยงคืนนะคะ เราใช้ 12 อะไรดีคะเริ่มจากข้อแรกค่ะ 12 p.m. 12 a.m. หรือคำว่า 24 a.m. นะคะ เฮ้ยแกตอบข้อไหนดีคะ ทุกคนค่ะ ลองดูค่ะ แล้วก็เลือกในใจนะคะว่าตอบข้อไหนค่ะ ฟังครูดิวนะคะ 12 เนี่ยมันควรจะเป็น AM หรือ PM นะคะคุณจะสอนหลักการจำง่ายๆค่ะ จะเที่ยงวันหรือเที่ยงคืน จะ PM หรือ AM นะคะ ง่ายๆค่ะ ให้เราดูเลข 1 ตัวถัดไปว่ามันใช้ AM หรือ PM ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เที่ยงคืนเนี่ยมันคือ 12นาฬิกาเป๊ะเนาะนะคะ แล้วก็เลข 1 ต่อไปคือตีหนึ่งค่ะ ตีหนึ่งนั่นคือ AM เวลา 12 ตัวนั้นก็ต้องใช้ AM ตามด้วยนะคะหรือว่าเที่ยงวันเนี่ยเลขต่อไปคือบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงคือ 1 PM ค่ะ แสดงว่า 12 คือเที่ยงวันก็ใช้ 12 PM เหมือนกันค่ะ แสดงว่าเรายึดที่เลข 1 ค่ะ AM PM ก็จะถูกต้องแน่นอนค่ะ ข้อดีนะคะคำว่าเที่ยงคืน เลขต่อไปคือตีหนึ่งค่ะ คือ 1 AM นะคะ 12 คือเที่ยงคืนต้องใช้ AM เหมือนกันค่ะคำตอบจะเป็นคำว่า 12 AM นั่นเอง ถูกต้องกันไหมคะ หลายคนผิดคุณเชื่อนะคะ ต่อมาค่ะเราจะไปที่เรื่องของจำนวนบ้างนะคะว่าจำนวนร้อยหรือจำนวนพันนะคะเราควรจะเติม s หรือไม่เติม s ค่ะ ทุกคนลองดูนะ ตัวเลข 4,000 นี้ค่ะ มี 2 choice ให้เลือกนะคะระหว่าง 4,000 เติม s นะคะและ 4,000 ไม่เติม s ค่ะ ลองดูซิว่าเราคุ้นภาพไหนก็กาภาพนั้นนะคะ ทุกคนค่ะคำว่า thousand เนี่ยควรเติม s หรือไม่นะคะจำหลักการที่ดีๆค่ะ พลิกคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ หลักการคือ thousand จะเติม s หรือไม่เติม s เนี่ย ฟังครูดิวค่ะ จะเป็นหลักร้อยคือ hundred หลักพัน thousand หรือหลักล้านนะคือ million นะคะ พวกนี้เนี่ยถ้าเป็นการบอกจำนวนว่ากี่ร้อยกี่พันกี่ล้านนะคะเราจะไม่เติม s ที่หลักเหล่านี้เด็ดขาดค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า 4,000 เนี่ยเป็น 4,000 แบบไม่เติม s เสมอนะคะ ถึงแม้จะบอกว่าเลข 4 ก็เกิน 1 นะคุณค่ะ ไม่เติม s ที่ thousand หรอคำตอบคือไม่เติมค่ะ เป็นหลักการของเขาเนาะแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นหลักร้อยคือ 500 100 ก็ไม่เติม s เหมือนกัน หรือแม้แต่หลักล้านค่ะ เช่น 2 ล้านนะคะ เป็น 2 million million ก็ไม่เติม s เหมือนกันค่ะ รู้แล้วนะคะ ไปทดสอบตัวเองในข้อถัดไปสิคะคำว่าคน 5,000 คนเนี่ย เราควรจะเติม s ที่ thousand หรือเปล่า ในเมื่อมีคำว่า people มาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ มาเริ่มค่ะคำแรกคือ 5,000 people นะคะ ก็คือเติม s ที่ thousand ค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะคนเดียวค่ะ หรือ 5,000 แล้วก็ people เลยนะคะ ไม่ต้องเติมที่ thousand แต่ people ผันพหูพจน์แทนค่ะ คิดว่าข้อไหนดีคะคำตอบคือถึงแม้จะมีคำนามหรือไม่มีตามหลังนะคะ thousand hundred million ก็ยังไม่เติม s เหมือนเดิมค่ะ เราต้องไม่เติมคำว่า thousands people ไม่มีอยู่จริงนะคะ ต้องพูดคำว่า 5,000 people ข้อ B boy ถูกต้องที่สุดค่ะ ถูกกันไหมคะ หรือผิดเอ่ยนะคะนักเรียนค่ะ ครูดิวค่ะ หนูเคยเจอคำว่า thousands หรือว่า hundred เติม s มาก่อนค่ะ แต่จำไม่ได้ว่าหนูเจอที่ไหนนะคะ นักเรียนฟังครูดิวนะ จะเจอคำว่า hundreds thousands millions เติม s นะคะ ก็ต่อเมื่อค่ะ มีคำว่า of ตามค่ะจำไว้นะคะคำนี้เนี่ยถ้ามี of ตามมันจะแปลว่า คนเป็นร้อยๆ เป็นพันๆ หรือเป็นล้านๆคนค่ะ เช่น คนเป็นพันเลยนะ หลายพันเลยค่ะก็ไม่รู้กี่พัน ไม่ได้บอกจำนวนชัดเจนค่ะ เป็น thousands of people เห็นไหมคะ อันเนี้ยเติม s ได้เพราะอะไรคะ ไม่รู้จำนวนชัดเจนก็ใส่ of ตามด้วยนะคะ หรือคนงานเป็นร้อยๆคนเลยค่ะ ก็ hundreds of workers เห็นไหมคะ เติม s ทั้งคู่ค่ะ เพราะมี of คั่นนั่นเอง จึงเติม s ทั้งคู่ได้เลย จบที่การบอกจำนวนค่ะ เราจะ move on ไปที่การบอกราคาหรือว่าการอ่านราคาให้ถูกต้องค่ะ ทุกคนลองทำข้อนี้ดูนะว่า ถ้าเจอป้ายนะคะ ปิดแบบนี้เนี่ย คนขายจะบอกเราเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรค่ะ ข้อนี้คือ 12 ดอลลาร์ 50 เซนต์ด้วยกันค่ะคำถามนะคะ จะพูดประโยคไหนดีนะคะ แล้วข้อ A ค่ะ คือ $12.50 หรือข้อ B ค่ะ $12.50 เอา dollars ไว้ตรงไหนดีคะนักเรียนค่ะอ่านลองคิดสิคะว่าตอบข้อไหนดี เก็บไว้ในใจนะคะ หลักการอ่านจำนวนเงินเนี่ยนะคะถ้าง่ายสุดแล้วก็ informal นะคะคือแบบไม่เป็นทางการนะคะ เรามักจะเอาที่จุด full stop เป็นหลักค่ะ ก็คือจุดตรงกลางนั่นเองนะคะ อย่างเช่นค่ะ 12.50 เนี่ย แสดงว่าเราออกเสียงนะ เราจะออกเสียงข้างหน้าเป็น 1 ตัวเลขค่ะ หน้าจุดเนาะ และหลังจุดเป็นอีก 1 ตัวเลขได้เลยนะคะจะกลายเป็น 12 คือ 12 และ 50 คือ 50 ออกแยกกันนะคะ และหน่วยเงินเนี่ยมักจะโผล่ตรงกลางที่เป็นจุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องออกเสียงว่า $12 50 โอเคไหมคะ เป็นข้อ A ถูกต้องที่สุด ใครตอบข้อ B มาเนี่ยคำว่า 50 จะกลายเป็น 50 ดอลลาร์ไปแล้ว ไม่ใช่ 50 เซนต์แล้วนะคะ ทดสอบต่อค่ะนั่นเองค่ะ เลขนี้เนี่ยควรจะเป็น choice ไหนดีนะคะ ข้อ A ค่ะ $4.99 หรือว่า 4 and 99 dollars ตอบข้อไหนดีคะนักเรียน เหมือนเดิมค่ะ หน่วยเงินมันจะถูกวางตรงจุด full stop ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคือ $4.99 นั่นเองค่ะ อันนี้คือถูกต้องที่สุด ทดสอบให้มันแบบ informal มากกว่านั้นค่ะ ถ้าไปร้านค้าแล้วก็มีคนถามว่า how much นะคะ แล้วมีฝรั่งตอบกันมาว่า 6.99 please 6.99 please คำถามนะคะ มันคือกี่ดอลลาร์กันแน่ค่ะ จะได้จ่ายถูก ข้อ A ค่ะ 699 ดอลลาร์นะคะ ส่วนข้อ B ค่ะ 69 ดอลลาร์ 90 เซนต์ค่ะ และข้อ C คือ 6 ดอลลาร์ 99 เซนต์คำถามนะคะ ข้อไหนคือเงินที่ต้องหยิบให้ถูกต้องนะคะ คิดดีๆค่ะว่าเขาออกเสียงยังไงค่ะ ออกเสียงว่า 6.99 เห็นไหมคะ 6.99 แสดงว่าเลข 6 มาก่อนและ 99 ก็อ่านแยกออกไปค่ะ แสดงว่าตรงกลางต้องเป็นจุดแล้วนะคะคำตอบจึงเป็นคำว่า 6 ดอลลาร์ 99 เซนต์นั่นเองค่ะ ข้อ C ถูกต้องที่สุด เมื่อกี้คือเรื่องราคาถูกไหมตอนนี้ค่ะมาทดสอบเธอต่อเรื่องของการอ่านจำนวนบ้างค่ะ นี่เป็นการอ่านที่ค่อนข้างจะเจอในหนังบ่อย เป็นแบบ informal พอสมควรนะคะ ถ้าเจอเนี่ยย้ำไว้ก่อนว่าเป็น informal language คือภาษาที่ไม่เป็นทางการนะ ถ้าได้ยินคำว่า 50 grand 50 grand นะคะคำถามนะคะ มันคือตัวเลขไหนกันแน่ค่ะ A ค่ะ 50 500 5,000 หรือ 50,000 ตัวไหนคะ ลองเลือกมาสิ ทุกคนจำไว้นะคะคำว่า grand ค่ะ มันแปลว่า 1,000 นะคะ มันคือ 0 3 ตัวได้เลยนะคะ แสดงว่าอะไรที่มี grand มันคือหลักพันแล้วค่ะ แสดงว่า 50 เนี่ย 50 grand นั่นคือ 50 พันก็คือ 50,000 นั่นเอง ตอบข้อ D dog นั่นเองค่ะ ถูกต้องกันไหมเอ่ยนะคะ ยังไม่จบนะได้เลยค่ะ ผิดหรือถูกค่ะ ไปทำข้อถัดไปสิ I have 2 grand แปลว่าอะไรคะ ฉันมีเงินเท่าไหร่เอ่ย เริ่มค่ะ 20 200 2,000 หรือ 20,000 นักเรียนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ grand คือหลักพัน two คือเลข 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบจึงตอบคำว่า 2 grand เท่ากับ 2,000 ง่ายๆเลยค่ะ ตอบข้อ C นั่นเอง รู้แล้วนะคะว่าคำว่า grand มันเท่ากับหลักพันค่ะ ทดสอบต่ออีกสักข้อหนึ่งดูสิว่าจะผิดหรือจะถูกนะคะ ทุกคนคะถ้าออกเสียงคำว่า 4,900 นะคะ เราจะออกเสียงว่า 4 grand 900 หรือว่า 4,900 แบบไหนคะนักเรียนค่ะ ลองคิดดูนะคะ เอ๊ะ จะ grand หรือ thousand ดีนะ มันก็หลักพันทั้งคู่ปะนะคะนักเรียนค่ะมันมีจุดที่เราต้องแยกออกนะคะว่าเฮ้ยแกคำว่า grand เนี่ยมันถูกใช้เฉพาะเลข 000 อย่างเดียวนะคะเป็นเลขแบบทุ่นๆเนาะไม่มีหน่วยค่ะเช่น 2 grand 2,000 5 grand ก็ 5,000 นะคะพวกนี้เนี่ยใช้ grand ได้เลยค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีหน่วยหลักร้อยหลักสิบเข้ามาเนี่ยตรงนี้ grand ไม่ควรจะใช้แล้วนะคะคำตอบค่ะ 4,900 เนี่ยพูดได้ถูกต้องว่า 4,900 อันนี้จะตรงที่สุดค่ะเมื่อกี้นี่คือการอ่านจำนวนนะคะตัวเลขค่ะเดี๋ยวเราจะ move on ไปที่การอ่านจำนวนปีบ้างนะคะนักเรียนค่ะถ้าได้ยินคำว่า many centuries many centuries คำถามนะคะ century คำนี้เนี่ยมันคือกี่ปีกันแน่ค่ะแล้วจาก10ปี100ปีพันปีค่ะคิดว่าคำไหนคะนักเรียนคะต้องจำอย่างนี้นะคำว่า century เนี่ย cent นะคะมันหมายถึง100ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า century จึงแปลว่า100ปีนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคำว่า century คำเดียวคือ100ปีถ้า many centuries ก็คือหลายร้อยปีนั่นเองค่ะหลักร้อยคือ century นะและคำนี้คือคำที่ยากกว่า century คือคำว่า decade นะคะเช่นคำนี้ค่ะ five decades five decades คำถามค่ะมันคือกี่ปีนะคะ50ปี500ปีหรือ 5,000 ปีค่ะเลือกสิคะคำว่า decade ค่ะมันแปลว่า10ปีจำไว้นะคะ decade คือ10ปีค่ะแสดงว่าถ้า five decades นั่นเองก็แปลว่า50ปีค่ะคำตอบจึงตอบข้อ A นะคะเพราะเนี่ย a decade ก็คือ10ปี two decades คือ20ปีและ five decades ก็คือ50ปีคูณแค่ตัวเลขก็พอค่ะเลขต่อไปจะเกี่ยวกับคำศัพท์และเกี่ยวกับตัวเลขโดยตรงนะคะคำถามเนาะลองดูนะคะ He has $2 billion. He has $2 billion. คำถามค่ะ billion คำนี้เนี่ยมันแปลว่าเงินเท่าไหร่นะคะเริ่มจากค่ะ2ล้าน2,000ล้านนะคะ20,000ล้านหรือว่า2ล้านล้านค่ะทุกคนคะตัวเลขไหนคะ$2 billion นะคะเดี๋ยวจะสอนให้ฟังแล้วกันเนาะว่าหลักการเรียกแต่ละหน่วยเนี่ยเขาเรียกอย่างไรค่ะ1ล้านคือคำว่า a million นะคะ a million นะคะเป็นตัว M เนาะนะคะถ้า10ล้านเนี่ยใส่เลข10เข้าไปเลยค่ะเป็น 10 million 10 million นะคะกี่ล้านก็ใส่ไว้ข้างหน้าค่ะแล้วก็ million ก็ไม่ต้องเติม s อะไรนะคะแต่ถ้าหลักพันล้านเนี่ยมันจะมีศัพท์มา cover แล้วค่ะคือคำว่า a billion billion แปลว่าหลักพันล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคำว่า millionaire เขาเป็น millionaire นะแกแสดงว่าเขารวยแค่หลักล้านเฉยๆค่ะถ้าเป็น billionaire ค่ะเขาที่คุณหลักรวยมากคือหลักพันล้านและมีเงินเยอะมากนะคะและข้อสุดท้ายค่ะว่าล้านล้านค่ะเป็นคำที่ยาวสุดค่ะเลขสุดคือ12ตัวไปเลยค่ะเขียนไม่หมดนะคะเราจะเรียกคำว่าล้านล้านคือ a trillion A trillion ตัว T นั่นเองค่ะแยกให้ถูกนะแต่ละคำแปลว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดว่า he has $2 billion นะคะเขามีเงินถึงกี่เท่าไหร่คะ billion แปลว่าพันล้านค่ะ เลข 2 คือ 2,000 ล้านนั่นเอง เรียนเสร็จแล้วเนี่ยมาลองทำโจทย์กันนะคะคุณจะมีโจทย์หลายแบบมากค่ะ ง่ายๆค่ะ คุณจะมีตัวเลขให้นะคะ เราแค่พิมพ์ตัวหนังสือให้ถูกต้องที่คุณดิวสอนไปแค่นั้นเองค่ะ อย่างเช่นค่ะ ถ้าบอกว่า 200 ปีเนี่ยไม่ต้องพูดว่า 200 years นะคะให้ใช้คำว่า two centuries เราเรียนกันแล้วนะคะ century แปลว่า 100 ปีค่ะ ส่วนหน้าที่ของเธอนะคะ อีก 5 ข้อที่เหลือเนี่ยพิมพ์คำตอบเข้ามาในคอมเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยวครูดิวมาตรวจให้นะคะ แต่ก่อนพิมพ์เนี่ยอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับครูดิวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องครูดิวด้วยนะ อ่ะ เริ่มพิมพ์เลยเดี๋ยวครูดิวมาตรวจให้นะ